2 1 go มาแล้วมาไม่ต้อง tutorial แล้วอ้าว
มาเราอย่าเพิ่งหยิบของอย่าเพิ่งหยิบของมาเดินกูก่อน อย่าเพิ่งหยิบของอย่าเพิ่งหยิบของ นี่ไม่อย่าเพิ่งหยิบของนะตามกูมาก่อน
เออ
กูจะบอกว่าเราต้องปล้นอะไรบ้าง
เออมา
สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เปิดในห้องเช่นเนี่ย
แล้วก็ไปเอาอะไร
ซึ่งกูเปิดให้มึงได้นะ ห้องนี้เนี่ยเราต้องเปิดเว้ยซึ่งมันเปิดโคตรง่ายเลยเว้ย
เปิดยังไงวะ
เพราะว่าบัตรอะ ไอ้ตรงที่เอาบัตรเพื่อเปิดอะมันไม่มีใครคุ้มกันเลยเว้ย
ตรงไหนตรงไหนบัตรอยู่ไหน
เดี๋ยวกูจะพาไม่เอาเองมึงไม่ต้องหยิบปืนเลย
เอาแค่กระเป๋าไปใช่ปะ
ไม่ต้องเอาอย่างเลยตอกแค่อันเดียวพอแค่เนี้ย
เออ เออไอ้ที่นี่พากูไปเจียน พากูไม่ใช้ความสามารถตัวเองไป
นี่คือห้องที่มันเก็บของไว้เว้ย เดี๋ยวกูจะล็อกพิกให้ดู
แล้วดูมึงหมุนดิ
ไม่มีอะไรเลยไม่มีใครกันแกเลย
ดูมึงหมุนแบบหมุนแบบ อุ้ยอ้าว
นั่นแหละปกติเนี่ยไม่มีใครกันเลย มึงดูขึ้นมาก็วิ่งขึ้นมาได้ไม่มีอากาศไม่มีเฮียเลย
เฮ้ยเชี่ยดีว่ะ
แล้วบัตรอยู่เนี่ย
เฮ้ยบัตรอยู่นี่
นี่คือบัตรตามกูมา
เอาไปไหน
ใช้ข้างในร้านอ่ะไอ้ตรงประตูเมื่อกี้โอเคป่ะไปจิ้มเลย
จิ้มละ
เนี่ยแค่เนี้ยมึงเปิดได้แค่ไปเอาของหยิบปืนเลยมึงไม่ต้องหยิบปืนเลยไม่ต้องเอาอย่างเลย
หยิบปืนทำไมไม่หยิบเราไม่ใช่ปืนกัน
มึงไม่ต้องหยิบปืนเลยไม่ใช่ปืนก็ใช่ดิวะมึงไม่ต้องหยิบปืนเลยไม่ต้องเอาอย่างเลย
นี่โทรมาละ
มึงเอาสว่านก็ได้เอาสว่านมาก็ได้ แต่เราเปิดไปแล้วไงเราไม่ต้องแบบนั่งสเตลแล้ว
อ้าวน้ำฉัด มึงรีบจังวะเฮ้ยแล้วมายิงกูทำไมเล่าไอ้เหี้ย
รีบดิเอามาดิ ต้องเป็นโจรมันก็ยิงสิเอาล็อกพิกเปิดประตูให้มันก่อน
กูไม่มีอ่ะ
อะไรก็ได้เปิดมาเหอะให้มันเปิดประตูได้อะอะไรก็เปิดให้ก็ได้มึงคุ้มกันก็ด้วย
เฮ้ยกูแอบปล้นเหล้าได้เหี้ยเอาเหล้าอย่างเงี้ย
ต้องเป็นเหล้าดำหมดเลยนะเว้ยต้องเป็นเหล้าขวดดำนะเว้ย ขวดอื่นมันไม่มีราคา
เหล้าขวดดำ เฮ้ยกูยิงไม่ได้ อันนี้นะขวดนี้นะ กล้องวงจรมันปิดได้นะมันมีวิธีปิดกล้องวงจรไหมวะ
มีต้องฆ่าคนที่มันดูกล้องอยู่
เออเอ้ยถ้าฆ่าคนดูกล้องกูก็หาของชิวแล้วงั้นนะ
คือแค่มึงถือของเข้ามามันก็สงสัยแล้วเว้ยไอ้เหี้ย
แล้ว
แค่มึงวิ่งเข้ามาเนี่ยมันก็สงสัยมึงหรอ
กูกำลังเก็บเหล้าเพื่อนรอแป๊บนึง เหล้าอันนี้เหรอ
เก็บกระเป๋าเลย
ใช่ไหมเหล้าอันไหนมึงเก็บเหล้าไหน
เออพวกเหล้าดำอ่ะพวก อันไหนก็ได้พวกสีดำอ่ะขวดดำได้หมดเลย
ฉลามแดงได้ไหม หัวสีแดงได้ไหม
ได้หมด ได้หมดเลย
ราคาเท่าไหร่ราคาดีไป
พวกขวดที่มันเป็นแถบทองอ่ะจะดีราคาสูงแต่ว่าขวด แถบขาวก็ได้หมดแหละมีราคาหมด
แล้วใครมายิงกูวะเฮียโอ้สว่านอีกละแล้วฉัดแล้วว่าเรากลับไหม
โอ้ยปืนติดไอ้เหี้ย
แล้วฉัดแล้วว่าเรากลับดีไหม กระเป๋ากูหายไปไหนวะ
โยนพื้นอ่ะ
อ๋อ <laughs> เกมแห่งการใช้เน็ต
ปิงโคตรเลยเว้ยเฮีย
ไอสัตว์เก็บเหล้าไม่ได้เออประมาณขวดเท่านี้แหละอะกูกลับละ
กูไปเอาเพิ่มก่อนกูไม่พอใจ
ไอ้เชี่ยนี่โลภ ไอ้เชี่ยนี่โลภ
<laughs>
กูโยนขวดทิ้งได้ไหมโยนขวดแล้วก็ทำได้ป่าวะโยน
ก็เอาขวดออกจากกระเป๋าแล้วก็เอากระเป๋ามันมาก็ได้
โอเค สบายขึ้นรถเราได้ไหม
ได้ดิแต่มันไม่สามารถขโมยของมึงได้
ก็ใช่ดิไอ้เชี่ยมันขโมยน้ำเชี่ยอะไรไปสบาย เฮ้ยข้างนอกมันมีเหล้าอะไรไม่รู้อ่ะกูเอาได้ไหม
กูเคยลองนะหยิบเหล้าออกไปแล้วก็เอาไปใส่รถอะเอาไปเช็คราคามันอะมีแค่พวกขวดดำอะที่มันมีราคาอย่างเดียว
อันอื่นไม่มีอ่ะ
ไม่มีเคยเช็คแล้ว
โอเค กูเก็บขวดกระลาบสีแดงหมวดสีแดงไว้17,000ละ17,000ละ
ขั้นต่ำเท่าไหร่วะลืมนะ
15,000ว่ะที่มึงบอกกูเมื่อกี้
ไม่นะมันแต่ละด่านมันเปลี่ยนไป
โอ้น้ำฉัด น้ำฉัดพ่อมาเต็มเลย
เท่าไหร่ เดี๋ยวกูไปกูเอาเป๋าไปก่อน มีตัวใหญ่นะเว้ยพวกไอตัวใส่ชุดอะใส่ชุดเกราะอะ เฮ้ยอย่าบังดิเฮ้ย
กูยิงเพื่อนตายได้ไหม
ออโต้ตัวหนามาแล้ว
โอ้ตัวโคตรใหญ่น้ำฉัดถอยเถอะ กระสุนหมดน้ำฉัด
กูยืนยิงมันอยู่วิ่งเก็บตามศพอะตามศพมันมีกระสุนอยู่
โอ้โหไม่อึดจังวะ โหโคตรอึดน้ำฉัดกูว่ากลับเถอะ
ตายเรียบร้อย มันยิงกูไม่โดนเว้ย
กูว่ากลับเถอะมึงโลภอ่ะมึงโลภอ่ะมึงโลภมึงตายนะเฮีย
กูโลภดิ ขั้นต่ำ40,000 64,000แล้วไอ้เหี้ย พอยัง
พอละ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 
กดไปเลย
เชดได้ตังค์แล้วว่ะ
เท่าไหร่
ได้ตังค์เท่าไหร่ไม่รู้64,000เหรอ มันหารเหรอ
ก็มันไม่เท่ากันไม่เท่ากันไม่เท่ากันมันไม่ได้หาร